สวัสดีครับ ผมแสวงอุปทองครับ อิสานสมาร์ท ชานัล มื้อนี้สิมา สอนภาษาฮีบรูคือเก่าล่ะครับ เป็นหยังน้อพี่น้องอยู่ทางพุ่น อันนี้กูเชพูลามกดเบเซเด้อครับผม ผมคิดว่าทุกคนก็สิโอเคอยู่นะครับ การงานการเงินเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดก็ให้ ติชะเอเลขาเนาะครับเนาะ ติชะเอเลขาก็คือระวัง ระวังตัว ดูแลตัวเองนั่นล่ะครับ ติชะเอเลขา คือ ดูแลตัวเองนะครับเนาะ ใส่เจลล้างมือคันเข้าชุมชนเนาะครับ เข้า ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ ซิมมาเซคานะครับ ซิมมาเซคาเนี่ยก็คือจั่งใส่หน้ากากนั่นล่ะครับ ครับผม สิบห้าคำศัพท์มื้อนี้ผมสิมาเพิ่มเติมให้ เพื่อเราสิได้ไปผูกกับประโยคได้เว้าได้เรียนรู้ต่อไปเนาะครับเนาะ ครับผม คำแรกก็คือเลฮัซีบเนาะครับเนาะ เลฮัซีบนี่คือจั่งน้ำท่วมอุทกภัยครับ เลฮัซีบ ครับผม เลฮัซีบน้ำท่วมอุทกภัยนะครับ ประเทศอิสราเอลน่ะสิบ่มีดอกครับ แต่ว่า เราอาจสิเป็นการได้เว้าได้ใช้ในการสนทนากันเนาะครับเนาะ เลฮัซีบนี่คือน้ำท่วมเนาะครับเนาะ อุทกภัยครับผม คำต่อมาก็ เอช เอช นี่ก็คือไฟครับ ไฟ เอช นี่ไฟ ไฟ ไฟแช็ก ไฟ ไฟที่เราจูดจากกับไฟจวดกับไฟแช็กนะครับ กับไฟ กับไฟแช็กนี่ก็ เอช นี่ไฟนะครับเนาะ เอช นี่ไฟ แต่ว่า กับไฟจวดนี่กับฟูลีมเนาะครับเนาะกับฟูลีม กับฟูลีมนี่คือกับกับไฟจวดนะครับกับฟูลีม มัดซีด มัดซีดนี่คือกับไฟแช็กครับ มัดซีดนี่คือกับไฟแช็กนะครับ มัดซีดนี่คือกับไฟแช็กเนาะครับเนาะ มัดซีดนี่กับไฟแช็ก กับฟูลีมนี่ กับไฟจวดเนาะครับเนาะ แยกให้มันออกนะครับ กับไฟจวดกับกับไฟแช็กครับผม เซเรฟา เซเรฟา เซเรฟาเนี่ยคือไฟป่าครับ ไฟป่านะครับ ไฟป่า เซเรฟานะครับเนาะ ช่วงนี้แหละครับ เริ่มอิสราเอลกำลังเริ่มต้น น่าสิเข้าสู่ไฟป่าแล้วครับ เซเรฟานะครับ ไฟป่า คำต่อมาก็ ติยูลนะครับ ติยูล ติยูลนี่คือการท่องเที่ยวนะครับเนาะ ติยูลนี่คือการท่องเที่ยวนะครับ ติยูล การท่องเที่ยวนะครับ มาลูบา มาลูบานี่คือสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเขาเอิ้นมาลูบานะครับเนาะ มาลูบาครับผม คันสามเหลี่ยม มาชูลาดนะครับเนาะ มาชูลาด มาชูลาดนี่คือสามเหลี่ยมเนาะครับ คันสี่เหลี่ยม มาลูบานะครับเนาะ ไตยาลิม ไตยาลิมนี่คือนักท่องเที่ยวครับ ไตยาลิม คันนักท่องเที่ยวแม่หญิงก็ไตเยเลตนะครับ นักท่องเที่ยวรวมๆกันก็ไตเยลิม คันนักท่องเที่ยวเป็นกลุ่มแม่หญิงก็ไตเยเลตเนาะครับเนาะ ไตเยเลตเนาะครับเนาะ ต่อมาก็เอ็นคา เอ็นคานายา เอ็นคานายานี่คือป้ายห้ามจอดครับ บ่มีหม้องจอด ห้ามจอดนะครับ เอ็นคานายา ห้ามจอดเนาะครับเนาะ มิฟอาน มิฟอานนี่คือโรงงานนะครับ มิฟ มิฟอาน คือโรงงานนะครับ โรงงานเฮ็ด โรงงานใหญ่ๆนั่นแหละครับ มิฟอาน เขาเอิ้นโรงงานนะครับ มิฟอาน โมเล โมเลนี่คือครู ครูผู้ชายครับ โมลา นี่คือครูแม่หญิงครับ โมเล โมลา ครูผู้ชาย ครูแม่หญิงเนาะครับเนาะ โรเฟ โลฟา ครับ โรเฟนี่คือหมอผู้ ผู้ชายครับ ถ้าโลฟานี่คือหมอแม่หญิงนะครับเนาะ ครับผม โมเคล โมเคลนี่คือยังพ่อค้านะครับ พ่อค้า โมเคลนี่คือพ่อค้านะครับเนาะ คนขายของว่าง่ายๆครับ พ่อค้า คนขายของ โมเคล ต่อมาก็ โลเฟชินาอิม โลเฟชินาอิม โลเฟชินาอิมนี่คือยังหมอฟันครับ หมอฟัน หมอฟันครับ โลเฟชินาอิมนี่คือหมอฟันนะครับเนาะ ลัชชูฟ ลัชชูฟยาเชียนี่คือยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ลัชชูฟยาเชีย คือยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ บ่เปิด ลัชชูฟยาเชียนะครับเนาะ ภาษา ภาษาฮีบรูคือ ฉะนั้นมื้อนี้ก็สิบ่แม่นสิบห้าคำศัพท์แล้วอาจสิหลายกว่านั้นอยู่เนาะครับเนาะ คลิปนี้คันได้ความรู้ก็กดแชร์ กดไลก์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ผู้ใดมีคำถามอิหยังที่ข้องใจสงสัยออกจากคำมาม่าออกจากฟังข่าวฟังวิทยุหรือว่าเบิ่งใน YouTube อยู่หยังบ่เข้าใจครับ จำได้ก็คอมเมนต์มาข้างล่างไว้นะครับ ผมก็สิพยายามตอบให้ คันใดที่ผมรู้ ถ้าผมบ่รู้ผมสิพยายามค้นคว้ามาหาตอบให้คือทุกคลิปแหละครับ ครับผม อิสานสมาร์ท ชานัล มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ลีโตดกุลาโมปาเมบา